สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเซตและวันนี้จะมาเปิดกาชาอีกแล้วแหละ เป็นกาชาของบันเขียว ซึ่งบอกเลยว่าถ้าได้มาทีม พี วี พี น่าจะเก่งขึ้นเยอะเลยแหละ เพราะว่า skill มันมีทั้ง เห็นไหมโดด เอ โอ อี ดูดเลือดด้วย แล้วก็ ulti ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้อะ ขอลด stat นั่นแหละ น่าจะโกง เอาละไปชมตอนเปิดเลยครับ มาเริ่มเปิดเลยไหม อ้าว
มึงก็ขึ้นมาไลฟ์สิ
ก็ไลฟ์อยู่นะ มึงไม่ดูไง
อ่าฮะฮะฮะ
พร้อมหรือยัง
ยังไม่ได้เปิดเลย
น่ะมึงไม่เข้ามา
เปิดแด้
โอเคไป
เปิดกันกี่รอบเดี๋ยวก่อนเปิดกันกี่รอบ
ก็เปิดจนการันตีอ่ะ ถ้าการันตีแล้วไม่ออกก็คือเลิก
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวว่ากูแอบเปิดไปแล้วหนึ่งรอบไง ก็
น่ามึงโกง
ไม่เป็นไรเว้ย สุดท้ายก็เปิดเท่ากันอยู่ดี
มึงไม่กำหนดมันจะเท่ากันจริงแล้ว
ไปรอบที่หนึ่ง
ตอนการันตีมันการันตีไม่ได้แปลว่าจะออกเท่ากันนะ
เอ้า ก็ไม่รู้ไง
อ่ะ ถ้าได้ เอส เอส อาร์ มาการันตีมันก็ไม่นับแล้วมันจะเปิดเท่ากันได้ยังไง
เอ้ย เราแค่ได้บันเว้ย เราเลิกเลยเว้ย เอาล่ะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า
เอ่อ when he come อ่ะ I will stop ใช่ไหม ใช่ไหม
เอาล่ะ
ฮะ
อะไรนะ
เออ when he come อ่ะ I เออ we will stop ใช่ไหม
ใช่ เป็นบันคำวียูสต็อป เออ ไม่มีหวังสุดๆไปเลย เหลืองมัน อืม ว่าละ
อืม มันมีบัน เอส อาร์ เปล่า
ตูม
คือมันจะบันมันจะออกมาในรูปแบบ
เคน
เอส เอส อาร์ เลยใช่ป่ะ
มันมา เอส เอส อาร์ เว้ย
เออก็กด skip ไปสิ
ไม่เอาเว้ย เรา เราต้องดูว่าเราจะได้ตัวอะไรใหม่บ้างในกาชานี้ แต่ก็ว่าไม่น่ามีแล้วแหละ
สุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายมันก็ไปเร่งอยู่ดีอ่ะในคลิปอ่ะ
เราต้องทำอยู่วะ อย่างน้อยให้คลิปมันยาวก็ยังดีเว้ย
สุดท้าย โอ้ยมันต้องสิบนาทีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นมาตรฐานเลยสิบนาทีคลิปต้องสิบนาทีไม่งั้นไม่ได้ตังค์ วิเวียนอีกแล้ว
ได้จนเบื่อ
ปราบ
โอ้ อะไรวะ ไปอีกรอบ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องช่องอื่นเขาเปิดกันสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยเพชรอะเนาะ
เราเปิดแค่การันตีไง
เดี๋ยวดู
เอ้ยโอ้โหโอ้โหได้แล้วแหละ
เดี๋ยวดูช่องเดี๋ยวดูช่องเอ้ย อุ้ยมาแล้วช็อตเนี้ย
โอ้โหมาแล้ว โอ้ โอ้ ก็แบบ
โอ้
รู้อยู่แล้วอ่ะ
โอ้
ก็ได้ก็เลิกอ่ะ
โอ้
เพราะว่าเพชรไม่พอการันตีแล้ว
โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้เบื่อ
ก็เบื่อ เออแบบ โอ้ จบว่ะ คลิปนี้มันจบไปไปว่ะไป
นี่นี่สองสองคลิปติดแล้วนะสองคลิปติดแล้วนะ คลิปคลิปที่แล้วก็เป็นเงี้ยเมอร์เมอร์ลินก็เป็นเงี้ยโอ้
โอ้ย สองตัวว่ะ
โอ้
อ่า ดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะ
โอ้เชี่ยแบบเมอร์ลินเราก็เป็นเงี้ย
<laughs> เฮ้ย
เอามันมาแล้ว
โอ้ยแหลมพระเลย
มันมาแล้วตัวฟาร์ม
โอ้ my god มันไม่ใช่ตัวฟ้าเว้ยมันคือตัวอารีนาเว้ย
เออ
อ่ะตัวอะไร
โอ้
โอ้โอ้กูได้แล้วกู ได้ทุกตัวที่กูต้องการแล้ว
โอ้เออเราก็ขอจบคลิปแต่เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากที่อยู่ดูครับ
รู้รวยอย่างเยอะอะเชี่ย อย่างอย่าง โอ้ก็รู้แล้วอะ กด skip เลยถ้าแบบ
โอ้ขอบคุณมากที่อยู่ดูครับวันนี้บ๊ายบาย
เดี๋ยวขอคำนวณไปว่ามันพอป่าวะคือต้องเปิดอีกสามรอบตอนนี้เหลือเพชรเท่าไหร่วะ
อ๋อเหลือๆเลย
สามรอบเท่าไหร่เก้าสิบ
เก้าสิบ
ก็เปิดร้อยยี่สิบ
พอเหลือๆเลย
ไปถ้าเกิดได้ เอส อาร์ อีกรอบก็คือพอไม่เอา
โอ้ก็แบบว่าเพื่อนผมก็ได้แล้วครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมผมว่าจะไม่ต้องเปิดละ
เฮ้ยบ้าของอันนี้มันไม่ได้ โทษโทษ
skip ไปเลย
ได้แล้ว
ไม่ต้องดูอะไรแล้วมึงได้แล้ว
โอ้รู้สึกแบบ วันนี้คุ้มแล้วอ่ะคุ้มแล้วเว้ยได้ทั้งเงาเสื้อแดงกับบันเขียวอ่ะคุ้มแล้วเว้ย
skip ไปเลย มึงมึงมึง skip ไปเลยเว้ยเชื่อกู
ตุ้ม
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ไปเว้ยทำเวลาทำเวลา
ทำเวลาทำเวลา คือถ้าเราทำเวลาตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเร่งในคลิปเว้ยเรา skip ไปเลย
เฮ้ยโอ้โห ลุ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิด เอส อาร์ เอส อาร์ ไม่ออกก็คือข้ามเลยไม่เอา
ไม่ออกเนี่ย เอส เอส อาร์ ไม่ออก
ดูก่อนดูก่อน
ไม่ออกเชื่อกูซี
ผมไม่น่าโลภเลยว่ะน่าจะแบบพอเลยอะแบบเก็บเพชรไว้เปิดเมื่อ
จึงเลย อะไรล่ะครั้งที่แล้วเมอร์ลินกูก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยมึงยังฟาร์มไง
กูก็ต้องเสียเท่าไหร่ร้อยแปดสิบถูกปะ
ออกไหมไม่ออกไป skip
ของกูก็ต้องเสียร้อยแปดสิบปะ
น่าจะถ้าเกิด เอส เอส อาร์ ไม่ออกนะ ไปอีกรอบ
กูขอเถอะ เอส เอส อาร์ ถ้าจะออกมึงช่วยออกบันเลยกูขี้เกียจแบบเปลืองเพชรอะ
คราวก่อนมันออกอะไรให้นะ
เอาจริง
มันออกเมอร์ลินนะ
ใช่คราวก่อนออกเมอร์ลินเปี้ยงเดียวมาเลย
แล้วก็เปิดการันตีได้ตัวอะไรครับก่อน
คราวก่อนเปิดการันตีป่ะว่าเมอร์ลินอะ
เปิดเปิดด้วยเปิด
ได้อะไรไม่รู้อะ
<laughs>
จำไม่ได้แล้วอะจำได้แค่ว่าเปี้ยงเดียวเมอร์ลินมาเลยอะ
โอ้สีฟ้าแม่งไม่มี
skip ไปเลย
ดูก่อนไปได้ เอส เอส อาร์
โอ
เพราะมันหลอกเราไงคราวก่อนกูก็นึกว่าไม่ได้กด
้
skip แม่งได้เลย
ดัตมันฟิลไปแล้วเว้ย มันจบแล้วเว้ย
ไปไปโอวาริดาแล้ว เจดิโก
มา มาลุ้นบันเขียวตัวที่สองกันนะฮะ
มามามาดูกันว่า <laughs> มึงคิดว่าเป็นไปได้ไหมแบบเปิดมาแล้วแบบ เอส เอส อาร์ สิบเอ็ดตัวเงี้ย
ฮะฮะ
<laughs>
มึงมึงก็ตัดต่อดี
ก็แย่แล้ว
<laughs>
ไป การันตี อย่าไม่รู
เนี่ย้
ไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนที่มันขึ้นเป็นวงๆอ่ะมึงก็ทำภาพนิ่งเว้ยแล้วมึงก็ตัดใน Photoshop เว้ย
มันก็เกินไป โอ้โห
แล้วมึงก็เอาไปแปะปกคลิปเว้ย
มันเบ่งพลังแบบนี้มันไม่ มันแบบ
แล้วมึงก็เอาไปแปะปกคลิปเว้ย
<laughs>
clickbait clickbait <laughs> หลอกหลอกลวงหลอกลวง
ไป กี่ตัวดี
เออต้องแคปภาพนิ่งแล้วช็อตนี้
มันได้อยู่แล้วเว้ยแต่อยู่ที่ว่าจะได้กี่ตัวเว้ย
เออต้องแคปภาพนิ่งแล้วช็อตเนี้ย
ปึ้ง
เออ skip เลยไหม
เอ้ย เรา เรา เราลุ้นตัวท้ายดีกว่า
skip
ว่าจะได้อะไร อาเธอร์
เออ
กอกิอัตวุฒ
เออเฮ้ยภาพไอ้เหี้ย
ไอ้ยอด
ภาพค้าง
เดจาวูเว้ย เขียน เฮ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าโลภเลยวะ
อืมก็พูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะเมอร์ลินครั้งที่แล้วกูก็ต้องทำเพื่อคลิปมึง
โอเค โอเค ขอโทษ
อืมจะพูดอย่างนี้ไม่ได้
บัน บัน เอ้ย
อ่า
ตัวลงบอสแดงเลย เอ้ยโอ้
ไอ้เหี้ยมาอย่างบ่อยอะเอลิซาเบธอะบอกเลย
โอ้คุ้มแล้ว อันนี้คุ้มแล้ว มันได้คุ้มไหมเนี่ย ก็คุ้มแล้ว